สวัสดีครับผมชื่อนายประสิทธิ์ศรีศักดาครับเดี๋ยวนี้อายุ เจ็ดสิบหกปีครับ เป็นเบาหวานมาสิบแปดปีครับ ผมเกิดมาในตระกูลเบาหวาน ตั้งแต่พ่อพี่ชายพี่สาวรวมทั้งหมด ห้าคนครับผมเป็นคนสุดสุดท้าย พ่อเป็นเบาหวานมา ได้ตัดขาเขาไม่รู้ว่าเป็นเบาหวานว่าเป็นบาดทะยักรักษาไงก็ไม่หาย มามันก็เปื่อยออกเปื่อยออกจนว่าได้ตัดขาผลสุดท้ายตาย ผมรักษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์มา กินยามาหลายปี ก็ไม่เคยดีขึ้นเลย รักษายังไงก็เหมือนเดิมให้ยามาเป็นกระสอบกระสอบ กินยังไงไม่ไหวโรคยิ่งรุมเร้า โรคไตก็กำเริบโรคตับก็ไตก็เสื่อมตับก็เสื่อม หมอก็เลยมาสั่งจะให้ผมไป ผ่าตัด บอกว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยผ่าตัดได้หรือหมอแล้วมันจะหายหรือ ผมตัดสินใจไม่ผ่าไม่ฟังคำหมอ หมอก็บอกว่า ลุงเนี่ยดื้อรั้นคนแก่ดื้อบังคับให้ผมเซ็นผมก็ไม่เซ็นจะผมไปผ่าตัดผมก็ไม่ผ่าตัดบอกว่าผ่าตัดไม่ได้ผมเป็นเบาหวานมันจะหายไหมหมอ ผมก็เลยตัดสินใจ จะฆ่าตัวตาย คิดแล้วว่าโรคซึมเศร้ามันกลับเข้ามารุมเร้าผมอีกโรคนึง สู้ไม่ไหว ลูกชายก็เลยบอกว่าพ่ออย่าเพิ่งน้อยใจเลย ทดลองกินอันนี้ก่อนผมได้มาอีกอย่างนึงคือ Cernitin บอกว่าโอ้ยมันจะดีหรือลูกพ่อสู้มานี่หลายโรงพยาบาลแล้วนะ ตั้งสามโรงพยาบาลสี่โรงพยาบาลพ่อยังหายไม่ได้เลย บอกว่าเออพ่อทดลองดู ลูกชายก็มาให้ทดลองกินสามตัวสี่ตัว กินไปก็ ไม่ดีขึ้นเลย มาอยู่มาอีกสองเดือนสามเดือนลูกชายก็มาเพิ่มอีก บอกว่าพ่อลองเพิ่มอีกเอาให้ครบชุด ผมก็มาทดลองกินอีกเออรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้น บอกว่ามีกี่ตัวลูกเอามาให้ผมเอามาให้พ่อกินเอา หมดมันหลายโรค ผมกินหมดเลย ไม่รู้ว่าตัวไหนมันถูก กินมันก็ถูกมันก็แข็งแรงขึ้น โทษประทานโทษนะครับ ไอ้เจียวผมอะไอ้นกเขาเนี่ย ตั้งแต่สิบแปดปีมาเนี่ยไม่เคยได้นอนกับลูกกับเมียเลย มารู้สึกว่ามันยืดออกยืดออกกุ๊กกรูกุ๊กกรูทุกวันเลยครับ รู้สึกว่า Cernitin นี่แน่นอน แน่นอนที่สุด ใครได้ยินแล้วให้จำไว้ว่าโรคเบาหวานเนี่ยรักษาได้ ยาที่ผมกินเนี่ยหรือว่าไออาหารเสริมเนี่ยมันรักษาได้ทุกโรคครับ ปัจจุบันนี้ ไอร่างกายนี่ปกติเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่มีอะไรเบาหวานเทียบ ไอไปหาหมอมาก็บอกว่าเหลืออยู่ร้อยสิบหก น้ำตาล แต่ก่อนนี้ผมเดินไม่ได้ หัวเข่านี้ดังก็แก๊กก็แก๊กไม่มีแรงขึ้นบันไดขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวนี้สบายเลยครับ นั่งขายก๋วยเตี๋ยวช่วยลูกสาว ลูกสะใภ้ขายก๋วยเตี๋ยวได้ทั้งวันเลยครับ สบายมากครับ